ในขณะที่ฉันกำลังจะพักผ่อนในคืนนี้ ฉันขอปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ฉันขอเปิดพื้นที่ในใจให้กับความสุขความเบาความสว่างพลังงานของฉันกำลังเชื่อมโยงกับสนามพลังงานแห่งจักรวาล ฉันเปิดใจให้จักรวาลทำงานแทนฉัน ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลมา แม้ในขณะที่ฉันนอนหลับเงินทอง โอกาส ผู้คนที่ดีกำลังมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันไม่ต้องดิ้นรน เพราะจักรวาลดูแลฉันเสมอ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณความโชคดี ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับแล้ว ฉันคู่ควรกับจักรวาล ทำงานให้ฉันเสมอ ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังมา ความมั่งคั่งกำลังมาหาฉัน ขอบคุณมากที่มา ฉันรู้อยู่แล้วว่า ฉันได้รับแน่นอนร้อยล้านบาท หรือพันล้านบาททุกคำที่ฉันพูดคืนนี้ เป็นพลังที่ฝังในจิตใต้สำนึกพรุ่งนี้ พลังงานของฉันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาฉันหลับไปอย่างสงบ ด้วยความมั่นใจว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดียิ่งกว่าเดิม ฉันพร้อมแล้วที่จะตื่นขึ้นมา ในพลังใหม่พลังของความรักความมั่งคั่งและความสุขที่ไม่มีวันหมดสิ้น